นิฮอนโมโน สวัสดีครับ วันนี้พามาชมกับซีรีส์ใหม่ครับ ผ่านอะไรถ่ายอย่างนั้นเราก็จะเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ รีวิวทีละอันใกล้ๆ อันนี้เป็นปั่นไฟนะครับ สอง เค วี เอ รวมหม้อแปลงก็คือใช้ไฟไทยได้เลยนะครับ มีทั้งเบนซินและดีเซล เบนซินจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย ดีเซลอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย รวมเช็คเต็มระบบนะครับ ทุกตัวพาราที่นิวแจ้งรวมบริการตรวจเช็คทำให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว และมีรับประกันและอะไหล่หลังการขายด้วยนะครับ ทุกตัวเลยอ่าอันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำปั๊มแรงดันนะครับ อันนี้ปั๊มแรงดันเปล่าๆนะ ตัวเปล่าๆก็จะเริ่มที่ประมาณ สามพัน นะครับ ด้านล่างจะเป็นปั๊มน้ำนะครับ ชุดอย่างนี้ก็อยู่ประมาณ สอง นิ้ว สอง นิ้วประมาณ สามพันเก้าร้อย สี่พันสองร้อย สี่พันห้าร้อย นะครับ นิ้วครึ่งก็อยู่ประมาณ สามพันหกร้อย นะครับ สนใจแบบไหนก็สามารถสอบถามกันได้นี่ เพียบเลย อันนี้ก็ยังเป็นเครื่องปั่นไฟอยู่ อันนี้ปั๊มลมนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ครับ ด้านบนนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ อ้าวถังก็มีนะ อันนี้ก็คือถังเก็บเครื่องมือนะครับ พวกอยู่ หก ล้อ สิบ ล้อนะ หลังรถนะครับ มีทั้งเป็นแบบสแตนเลสแล้วก็เป็นแบบไฟเบอร์นะครับ สนใจแบบไหนก็บอกกันได้นะ ด้านนี้เอาไปทีละด้านดีกว่าเนาะ เอาไปทีละด้านดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะงง เอาด้านซ้ายกันก่อนละกัน นี่ไล่กันต่อครับ ด้านล่างก็จะเป็นเครื่องยนต์ครับ เป็นดีเซลนะ หนึ่งสูบ ชุดนี้จะเป็นหนึ่งสูบนะครับ อย่างตัวนี้แปดแรงนะครับ พาราก็ประมาณ หมื่นสามพัน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งสูบรุ่นเก่าๆ รุ่นเก่าๆ อันนี้ไม่รับตรวจเช็คนะ ตามสภาพนะครับ แรงละพันนะครับ เก่าแบบเก่าเลย อันนี้เบนซินนะเนี่ยพี่ ทรงนี้เบนซินนะ เครื่องโบราณนะครับ อันนี้เป็นเบนซินนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณคร่าวๆก็แรงละเกือบพันเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้สิบแรง อี วาย สี่ อี วาย สี่ สี่ ครับ สิบแรงก็อยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าๆนะครับ เครื่องเจาะนะครับ อันนี้เป็นงานญี่ปุ่น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย อันนี้งานจีน งานจีนก็มีนะ งานจีนก็อยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นี่แหละนะครับ แต่มีหัวดอกใหญ่ให้ด้วย ปั๊มแรงดันครับ อ่า ด้านล่างอันนี้ก็เครื่องโบราณ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดกิ่งนะ ไม้สนนะครับ มันจะเป็นออโต้นะพี่ ใช้ ใช้รีโมทนะ วิ่งขึ้นเอง วิ่งลงเองนะ ตัดกิ่ง สนใจก็ทักมาได้ เดี๋ยวส่งคลิปให้ชม ด้านบนครับ ปั๊มแรงดันครับ เอ้ย ไม่ใช่ปั๊มแรงดัน <laughs> ถังพ่นปุ๋ยพ่นยานะ ทั้งแบบน้ำและแบบเมล็ดนะครับ มีคลิปแยกแล้วไปดูกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำ ปั๊มแรงดัน เป็นไง งงเนาะ พอมีเยอะๆนี่งงนะ อ่า ตัดคอนกรีตครับ มีด้วยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องตัดคอนกรีตนะครับ แบบมือถือสตีลนะครับ ก็เริ่มกันตั้งแต่ประมาณ สามพัน ปลายๆถึง ห้าหกพัน นะครับ อ่า อันนั้นก็ตัดกิ่งเหมือนกัน แล้วก็นี่ตัดแต่งกิ่งไม้ครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึงประมาณ สี่พันแปดร้อย คร่าวๆนะครับ อันนี้โคตรใหญ่ ใหญ่จริงปั๊มแรงดันนะครับ ด้านล่างก็ปั๊มแรงดันนะ อ่า แล้วก็มีหอยโข่ง แต่หอยโข่งจะเป็นพร้อมเครื่องนะครับ อ่ะ โครงเปล่านะครับ อันนี้ฮอตเจ็ตก็เป็นลมร้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น พอพูดเยอะๆมันก็รวนเนาะ <laughs> เครื่องดูดน้ำนะครับอ่าดูดเศษทรายเศษอะไรได้ไดโวนะพี่แต่ไฟญี่ปุ่นนะครับตัวละ สามพันเก้าร้อย นะครับ อ่าปั๊มลมครับอันนี้เป็นงานไทยนะครับงานไทยแต่ถ้าที่นิวนิวไม่แจ้งอันนั้นจะเป็นงานญี่ปุ่นหมดเลยนะงานไทยตัวนี้อยู่ สองหมื่นสี่พัน ครับสองร้อยลิตรสามร้อยลิตรจะมี สองหมื่นเจ็ดพัน กับ สามหมื่น ต่างกันที่ไฟก็คือสองร้อยบ้านเราปกติกับสามร้อยแปดสิบไฟโรงงานนะครับพ่นปุ๋ยครับแบบสะพายหลัง อ่าด้านนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำปั๊มแรงดัน นะครับเอาเอาแบบกว้างๆเนี่ยเออเป็นไงอันนี้เครื่องปั่นไฟครับขนาดเล็กห้าร้อยวัตต์แปดร้อยวัตต์หนึ่งกิโลวัตต์นะครับพวกนี้ก็ถ้ารวมหม้อแปลงจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย หกพัน คร่าวๆนะครับตัวนี้ก็จะเล็กลงมาอ่าปั๊มน้ำครับด้านล่างจะเป็นปั๊มน้ำด้านบนจะเป็นปั๊มแรงดันยันบนสุดนะบนสุดก็ปั๊มแรงดันนะครับว่างๆก็สามารถเข้ามาเลือกมาชมกันได้ก็มีตั้งแต่หนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งสองนิ้ว นะครับส่วนใหญ่จะประมาณนี้แล้วก็มีสามนิ้วบ้างนิดหน่อยนะครับด้านบนก็ปั๊มแรงดัน นะครับอันนี้ปั๊มน้ำอ่า Honda สองนิ้วนะครับอันนี้ส่วน นี้จะเป็นนิ้วเดียวนะตรงกลางจะเป็นนิ้วเดียวนะครับสี่จังหวะนะครับ สามพันหกร้อย นะครับอันนี้ก็สี่จังหวะนะครับนิ้วครึ่ง โรบินครับอันนี้ทรงเดียวกับสี่หนึ่งหนึ่งนะครับมีเหมือนกันนะอ่า ปั๊มน้ำครับปั๊มแรงดันแบบมือถือครับมารุยาม่า เอ็ม เอส ครับศูนย์ห้าหก อ่าเยอะมากเป็นไงปั๊มน้ำท่านใดอยากได้อะไรก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้วันนี้เอาคร่าวๆแค่ล่องนี้ก่อนล่องเดียวปาไปสี่นาทีแล้วสนใจสามารถทักตามด้านบนได้เลยนิฮอนโมโนวันนี้ขอบพระคุณครับ